สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody และนี่คือ
น้ำตกผิว
น้ำตกพลิ้วผมผมอยากอวดอะคุณ
ว่า
นี่
ยังไงยังไงอะว่าไป นี่คืออะไรคืออะไรกางเกงสีขาว
ไม่ใช่ มุกซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดคิดตั้งแต่เดือนหกนี่เดือนสิบแล้วสี่เดือนเพิ่งได้ใส่ครั้งแรกนะเพราะว่าเรามีโอกาสได้ออกมาแบบว่าเข่าครั้งแรกตื่นเต้นจังเลยได้ยินเสียงน้ำแล้วเราจะไปอะไรนะที่รักน้ำตก
สามล้าน
น้ำตกสามหลั่น
ไม่มีนะ
ไม่มีน้ำเที่ยวครับ
ไปเที่ยวค่ะ
อ้าวเหรอแต่ที่ดูได้ยินเสียงน้ำแบบไหลแรงมากทุกคนเรามาดู
ได้เล่นแน่ได้เล่นแน่
เรามาดูว่าน้ำตกพลิ้วเนี่ยจะเป็นยังไงในภาพจำของคุณมุกคือยังไงครับ
เหม็นถั่วฝักยาวมาก
คุณคุณไม่ได้มากี่ปีละ
นานมากค่ะ
จำได้ไหมล่ะ
จำไม่ได้อะสมัยเด็กๆอะ
ไอะอย่างอย่างของผมอะผมมาครั้งล่าสุดประมาณมห้ามหกเนี่ยแหละก็อายุมาสักสิบแปด
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
สามสิบ
โอ้แก่อยู่เนาะ
<laughs> ก็ประมาณสิบเอ็ดปีทุกคนที่ไม่ได้มาที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็มาตอนนั้นคือปลาเขาเรียกปลาพลวงถ้าเกิดจำไม่ผิดนะปลาพวงมันเป็นน้ำตกที่ปลาเยอะมากแล้วมันก็เหม็นพวกแบบกระหล่ำปีพวกถั่วฝักยาวที่เมื่อก่อนอะข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ตามแบบจุดขายต่างๆเมื่อก่อนคือแบบถั่วฝักยาวเลยโอ้ยมีพระด้วยไว้พระไหมครับสาธุขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับศูนย์บริการท่องเที่ยวนี่ไงหนังสืออุทยานแห่งชาติ
ตอนแรกเราคุยกันว่าเราจะพักในอุทยานใช่หรอ
ใช่
เหนื่อยแล้วอะกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยใจเย็นอ่ะมาปั๊มก่อน
จะมี
แท้แด
สมุดอุทยาน
ใช่ผมมอบให้คุณนะครับเอาไปปั๊มซะ
ฮะ อันไหนอะ
ไปเร็ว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  กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะ
รองเท้า
ใช่ ฟิลเหมือนแบบให้ให้คุณครูตรวจงานเหมือนกันนะที่ที่รักยืนอ่ะ
<laughs> เออขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณครับขอบคุณนะคร
โอัเคค่ะ
บ อ๋อเป็นลายเซ็น
แล้วลายเซ็นพี่เขาก็จะแบบ
เฮ้ย
สวยๆอย่างเงี้ย
ลายเซ็นพี่เขาเป็นปลาพวงเหรอหรือเป็น Predator หรือเป็นแพะ นี่น่ารักจังเลย ถึงแล้วครับน้ำตกพลิ้วนี่คือที่ที่สามสำหรับตาประทับซึ่งจริงแล้วเราไปหลายที่มากแต่ว่าเพิ่งซื้อหนังสือนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่
เดี๋ยวจะไปให้ครบเลยไง
ใช่อ่ะผมมองว่าการซื้อหนังสือมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงแบบหาเรื่องเที่ยวเนาะ
ห้องน้ำเขาดีอยู่นะ
ดี เมื่อกี้ห้องน้ำ <laughs> ปวดขี้โอ้โห
แปะวิดีโอให้ดูสิ
เดี๋ยวแปะไปดูให้ดูทุกคน
ที่ปั๊มนะ
เป็นใครเป็นใครใครจะขี้อะไรนะพี่ปักเลย
ที่ปั๊ม
อ๋อที่ปั๊มใช่
ใช่ไหมที่เราเจอที่ปั๊ม
ระวังลื่นเขาบอก เออดีมากผมปิดกล้องก่อนนะครับเข้าห้องน้ำ
เมื่อกี้เห็นปิงอะ
เหมือนปิงเหรอ
เห็นปิงค่ะ
ปิงอะไรปิง
ลิงอยู่ในห้องน้ำปลิงอะ
ปิงลิงปิงลิงปิงนะอะไร
เมื่อกี้กลัวปิง
อ๋อเหรอมีปิงจริงเหรอ
จริงๆ
นี่เดินมานานแล้วครับห้องจำหน่ายบัตรห้าสิบเมตร
นี่คือเขาประกาศให้ออกแล้วนะเพราะว่าน้ำปลาไหลหลาก
เฮ้ยจริงปะเนี่ยบ้าเพิ่งบ่ายสองเราถึงแล้ว
มีน้ำเปลี่ยนสีนะครับเป็น ดินโคลนนะครับ
อ๋อ
อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากในระดับที่รุนแรงได้นะครับดังนั้นจึงขอความร่วมมือเที่ยวทุกท่านนะครับงดงดลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะครับและให้อยู่ห่างจากลำธารนะครับเชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับทั้งนี้นักเที่ยวยังสามารถเดินเที่ยวชมได้ตามปกตินะครับเพียงแต่งดลงเล่นน้ำนะครับ
นั่นไง ฮ่า ฮ่า
พอมาถึงนะครับ
ห้ามลงน้ำนะคะเพราะว่าน้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วมีโอกาสจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้
กูเปลี่ยนสาวเสื้อมาจะไปเล่นน้ำอ่ะ กูจะกระโดดลงไปให้ปลามันตอดไข่เข้าใจปะ
ที่เราต้องจ่ายค่าข้าวก่อนเปล่า
แต่เข้าตรงไหนนี่เหรอเข้าไหนบัตร
ได้
ได้ครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้พี่ปาร์คด้วยนะคะ
น้ำเล่นไม่ได้ สังเกตไหมว่าเราเวลาเรามาเที่ยวกันอะ เราเฟลทุกรอบเลยแบบไม่อะไรทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม เสียงน้ำมันแรงเกินอ่ะ
เออแต่น้ำมันดูแรงๆมากสองคน
โอ้ย
ลงน้ำอ่ะเราลองโฉบทางนี้หน่อยดิให้เห็นน้ำสักหน่อยนึงสิเป็นไงบ้างคุณทุกคนแต่น้ำไหลแรงจริงน้ำเปลี่ยนสีจริงๆด้วย
อ๋อเออว่ะแม่น้ำป่าแล้วแหละอันเนี้ย
เออ โอ้โห
ใช่เลย
น้ำเปลี่ยนสีจริงทุกคน อย่าว่าแต่ปลาพวงเลยเห็นยังไม่เห็นสักเม็ดเลย
ไม่เป็นไรนะ
ผมรอมา ตั้งแต่สิบแปดจนตอนนี้ผมสามสิบ ผม ผมมาเพราะผมอยากดำน้ำกับปลาอีกสักรอบหนึ่ง
แต่น้ำตกพลิ้วอ่ะเป็นที่ที่พี่แป๊วบอกว่า ไปกันเถอะที่รัก
พูดหลายรอบมากใช่ไหม
ใช่
ที่พูดแบบเยอะมากก็เออไปไปน้ำตกพลิ้วกันอยากไปน้ำตกพลิ้ว
เป็นอะไรกับน้ำตกพลิ้วไม่รู้
เอออ่ะพอมีโอกาสได้มาจริงครับเนี่ย
น้ำปลาไหลหลาก
น้ำปลาไหลหลากถ้าเกิดใครที่แบบดูช่องเรานะแล้วเห็นแบบดูคลิปเที่ยวของเราทุกคลิปหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้นะ ไปไล่ย้อนดูทุกคลิปของเราอะ เฟลทุกคลิปเลย
ถ้าคลิปไหนที่ไปน้ำตกใช่ปะก็จะเป็นประมาณเนี้ย
เออ อุทัยที่ตัวเฟลเลยอะเฟลเยอะมากถือว่าเราได้มามาเที่ยวชมบรรยากาศแล้วกันนะทุกคนนะไหนเอ่ย
แต่ระวังลื่นนะ อะไรดู เล่น
กะแบบว่าลงน้ำแล้วก็ไปถ่ายรูปกับปลาในน้ำสองคนเราสองคน อ่ะมึงเห็นแล้วบ้างเนี่ย ไอเนี่ยปลาพลวงเนี่ย
ดูรูปไปก่อนกัน
ทำได้แค่ดูรูปไปก่อน
แล้วปลามันหายไปไหนหมดอ่ะ
ปลามันก็อยู่ในนั้นแหละ
แต่วันขุ่นจนมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่แต่เมื่อก่อนคือเยอะมากเลยนะ
โอ้ยดีอ่ะ
ร่มรื่นมากเลยนะบรรยากาศดีจัง
ใช่แบบครึ้มๆอ่ะ
เออมันไม่ร้อนอ่ะ
ไม่ค่อยมีแดดนะวันนี้เพราะว่าฝนมันตกไงรู้สึกว่ามันมีครบนะแบบว่าหลายๆอย่างดูเจริญขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ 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 ใช่แล้วเมื่อก่อนอ่ะอ่านี่ผมตอนผมมารอบที่แล้วทุกคนผมจำไม่ได้ว่าผมเลี้ยวขึ้นนี่หรือว่าตรงไปแล้วมันจะมีขวาขึ้นดิแล้วมันจะเป็นที่พักเลย เป็นจุดชมวิวเลยแล้วผมไม่ได้ไปพักที่นู่น
ใช่นี่ไง
เออนี่นะขึ้นอันนี้เมื่อก่อนผมขึ้นไปอันนี้ทุกคนเป็นประสบการณ์ที่แบบว่านอนน้ำตกพลิ้วแล้ว happy มากตอนนั้นอยู่กับเพื่อนๆก็อยู่กับเพื่อนๆนะแล้วก็ร้องเพลงกันแต่ว่าจำได้ว่าหูฉีกเพราะว่ากางเต็นท์แล้วตอนเก็บอะลมมันพัดเต็นท์ไปอะลมพัดเต็นท์ปลิวแล้วเต็นท์อะเกี่ยวหูตัวเองที่เจาะหูไว้แล้วมันก็ดึง
ทำไม
ปลิวหู <laughs> รู้ตัวทีคือหูผมเลือดไหลไปแล้วเลือดหยดไปแล้วของกินมีเป็นระยะระยะป่ะว่าป่ะ
ใช่
ใกล้ถึงแล้วทุกคนเดินมาไม่ไกลมากห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปหน้าตาเป็นงี้ อุ้ยลื่น นะโมสัสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ่ายเหมือนพ่อกับแม่สมัยก่อน
เออ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม <laughs> อุ้ย ที่รักสวยอ่ะยังไงผมก็ยกให้น้ำตกพลิ้วเป็นที่ที่แบบผมชอบมากจริงๆแทบจะเหมือนเดิมเลยป่ะเอาจริงเหมือนเดิมจัดเลย เนี่ยเหมือนเดิมกันทั้งหินตรงเนี้ย ฮะ ไปทางไหนดีคุณว่าคุณอยากไปฝั่งไหน
ตายแล้วกัน
โอเคโอ้ยสวยอะ ดงบังเต็งเป่งเต็งเต็งเต็ง
Để làm chi để rồi gieo vẫn trong lòng anh bao sầu bi.
อืมโอ้ยโอ้ยมันจะแอบลื่นๆหน่อยนะทุกคนวันนี้ถ้าเราเจอปลาพลวงสักตัวหนึ่งคือเราสำเร็จแล้วนะนี่ยังไม่เจอปลาพลวงเลยเราเดินมา
พูดพูดว่าอะไรนะ
<laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ นี่ตอนนั้นมันตกตรงนี้พี่ลงเล่นน้ำกับเพื่อนโอ้ยสวยมากเลยอะดูดิ เห็นปะ มันมีน้ำตกอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยสวยสวยสวย ห้ามเข้าอ้าว สวยอะ ไม่ได้มาหลายปีมาก ทุกคนเมื่อก่อนเดินไปตรงนู้นได้เลยอะ แล้วเมื่อก่อนน้ำเต็มเลย ปิดบริการชั่วคราว เพราะว่า ตกหนักมากหมายถึงว่าน้ำป่าไหลหลากแรงมาก วู้ไม่เห็นปลาพวงสักตัว
เยี่ยมไปเลย
ถือว่า เป็นไงบ้างครับ น้ำตกพลิ้ว
แล้วน่าเล่นน้ำมากอะ
น้ำมันน่าเล่นมากเลยแต่ก็ อดเล่นแล้วครับเขาห้ามเล่นเพราะว่า ปิดบริการเนื่องจากเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็มานี่เรายังไม่เจอปลาสักตัวไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนปลาเยอะมากแต่มันก็แลกมาด้วยน้ำที่มันเน่าใช่ไหม ดูสิพี่รักพี่รักพี่ไม่เจอปลาสักตัวปลาพล
ปลามันหนี
วงอ่ะปลาพลวงอ่ะปลาพลวง
ปลาอะไรนะ ว้าว
อ่ะเจอแล้วนั่นไงปลาพี่รัก
ไหน ตื่นเต้นมาก
เห็นไหม นั่นอะ โหปลาตัวผอมมาก
เพราะว่าอะไรไม่ได้กินถั่วฝักยาว
ไม่ไม่ไม่มีใครให้เอาถั่วฝักยาวให้กินแล้วทุกคนปลาปลาพวง โหปลาเหลือน้อยมากเลยอะกลับที่พักกันไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปแล้วแล้ววันนี้น้ำตกพลิ้วเฟล <laughs> ออกเล่นน้ำนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เห็นปลาพวงแล้วสามตัว
อืมเออแต่มันหอมเนาะ
ผอมมากอะปลาพวงตัวผอมกว่าเดิมเยอะเลยทุกคน อยากเอารูปให้อยากเอารูปให้ทุกคนดูจังตอนที่ผมมารอบก่อนอะ คือปลามันเยอะมากปลามันแน่นมาก แล้วเดี๋ยวกลับกันละ นี่ทุกคนดู คือเริ่มมาแล้วนะครับเป็นไงบ้าง
อืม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 สวยน่าเล่นมากแต่ว่าไม่ได้เล่น
รู้สึก เออเสียใจอะที่ไม่ได้เล่นอะแต่ว่าว่ามันสวยอากาศมันดีมากเลยบรรยากาศมันดีมากเลยแต่ว่าไม่ได้เล่นแล้วก็ปลาหายไปเยอะมากเนาะ
แล้วก็น้ำเยอะด้วย
น้ำเยอะมากน่าเล่นแล้วก็แต่ปลาหายอะ มันไม่เหมือนเดิมอะปลาหายไปไหนก็ไม่รู้อะเมื่อกี้เห็นอยู่สามตัวทุกคนไม่มีอีกแล้วเอาว่าวันนี้คิดว่าจะกลับมาซ้ำไหม
มาได้นะ
อืมถ้ามาก็คงมาได้ก็อยากเดินมันมีเส้นทางเดินธรรมชาติด้วยทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันปิดแบบพอน้ำมันมามันปิดหมดเลยอะก็เลยไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะกลับมาอีกรอบนึงแล้วกันโอเคน้ำตกพลิ้วเฟลอีกแล้วคลิปเที่ยวเรานี่แม่งสุดๆจริงๆ
ไปอะไรที่เป็นน้ำตกก็เฟล
ไปเนี่ย เออ เดี๋ยวไปที่พักกันนะทุกคนบ๊ายบาย
ไปขอที่
ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ช่อง Parkmalody นะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่ยังคงเป็นสมาชิกอยู่นะ ตอนนี้เรากลับมาทำแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กดสมัครสมาชิกนะครับ ก็สมัครได้ตามนี้เลย ขั้นต่ำเดือนละยี่สิบบาทเองนะ เวลาคอมเมนต์ก็จะได้มีสติกเกอร์ที่ไม่เหมือนใครด้วยนะ แล้วมาเป็นสมาชิกช่อง Parkmalody ด้วยกันนะครับ